บ้านเดี่ยว 2 ชั้นโครงการบ้านฟ้าเคียงดาวบางเสด็จเหลือหลังสุดท้ายแล้วนะคะ ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้ามาได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะเจอสวนหย่อมหน้าบ้านขนาดใหญ่ ซึ่งเราจัดเตรียมให้เป็นอย่างดีนะคะ สไตล์แบบว่าเหมือนอยู่ยุโรปอะนึกออกป่ะถ่ายรูปก็สวย นั่งจิบกาแฟตอนเช้าก็โอเค ตรงนี้นะคะจะสามารถจอดรถได้ 2 คัน ปูกระเบื้องให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เสาของบ้านนะคะ แข็งแรงเป็นเสาเข็มใหญ่นะคะ ตอกลึกมากและเรารับประกันโครงสร้าง 5 ปีเลยนะคะ เรามาดูข้างในกันค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเจอโซนว่างตรงนี้ เราจะสามารถวางเป็นโต๊ะอาหารโต๊ะทานข้าวหรืออเนกประสงค์ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะทำเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ มีโซฟาพร้อมนะคะ พร้อมกับตู้ built-in ที่วางทีวีนะคะ พร้อมแอร์ด้วยค่ะ ถัดเข้ามานะคะ เราจะมาเจอห้องครัวขนาดใหญ่ค่ะ มีเคาน์เตอร์ครัวที่แข็งแรงมากนะคะ จะสามารถทำอาหารตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เดินออกไปนะคะ จะเป็นรางซักล้างค่ะ ซึ่งเรานะคะมีวางท่อไว้แล้วสำหรับวางเครื่องซักผ้าเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำของชั้นหนึ่งค่ะ ตกแต่งสวยงามมาก ก่อนจะขึ้นชั้น2นะคะ เดี๋ยวจะแวะพามาดูห้องเก็บของของเรา ซึ่งเป็นห้องใต้บันไดนะคะ แต่บอกเลยว่าใหญ่มาก ถ้าจะไม่เก็บของจะทำเป็นห้องน้องแมวน้องหมาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอเนกประสงค์สุดๆค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ชั้น2นะคะจะมีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเจอห้องน้ำห้องแรกเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ ต่อมานะคะจะเป็นห้องนอนเล็กห้องที่1ค่ะ ตกแต่งให้พร้อมนะคะ มีทั้งโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า ผ้าม่านเตียงครบชุดเลยค่ะ ห้องนอนเล็กห้องที่2นะคะ เหมือนกับห้องเมื่อกี้เลย แต่เราแค่เปลี่ยนโทนให้นิดหน่อย และห้อง master bedroom ขนาดใหญ่นะคะ มีระเบียงด้วย ตู้เสื้อผ้าใหญ่มากแล้วก็เข้ากับห้องสุดๆเลยค่ะ ตรงนี้สามารถวางทีวีได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ตรงนี้ค่ะ นอกจากนั้นยังมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ไม่ต้องออกไปไหนเลยค่ะ ถ้าจะเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน หน้าบ้านหันทางทิศตะวันตกนะคะ ในทางฮวงจุ้ยเขาบอกว่าดี เสริมชื่อเสียงแล้วก็ความมั่นคงให้กับครอบครัวค่ะ และนี่นะคะคือหลังสุดท้ายของเราบ้านเดี่ยว 2 ชั้น จองก่อนได้ก่อน พร้อมส่วนลดนะคะ